แสงแดดอ่อนๆยามเช้าเล็ดลอดผ่านหน้าต่างห้องนอนอันเรียบง่ายของพลอยหญิงสาววัย ยี่สิบห้า ปีผู้ที่ใช้ชีวิตอยู่กับงานประจำอันเรียบง่าย เธอเป็นคนที่ตั้งใจทำงานและมีชีวิตที่ดูเป็นระเบียบเรียบร้อยทุกๆวันเริ่มต้นด้วยการเตรียมตัวออกไปทำงาน ในบริษัทที่เธอเป็นพนักงานบัญชีการเดินทางไปกลับที่จำเจและการใช้ชีวิตที่ไม่มีอะไรหวือหวาทำให้เธอรู้สึกว่าทุกอย่างกำลังไปได้ดีอย่างที่มันควรจะเป็น แต่เช้าวันนี้กลับไม่เหมือนทุกวันพลอยรู้สึกได้ว่าร่างกายของเธอไม่เหมือนเดิม เธอรู้สึกอ่อนเพลียคลื่นไส้และความเครียดที่ไม่ทราบสาเหตุเริ่มก่อตัวขึ้นในใจพลอยคิดว่าอาจจะเป็นแค่ผลจากการทำงานหนักเกินไปในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาแต่ความรู้สึกนี้ก็ยังคงไม่หายไป หลังจากเช้าวันนั้นผ่านไปอีกไม่กี่วันอาการเหล่านั้นก็เริ่มรุนแรงขึ้นเมื่อเพื่อนสนิทของเธอแก้มที่เป็นแพทย์แนะนำให้ลองซื้อชุดตรวจการตั้งครรภ์มาลองตรวจดูพลอยก็หัวเราะออกมาอย่างเบาๆด้วยความไม่เชื่อไม่หรอกมั้งฉันดูแลตัวเองดีจะท้องได้ยังไงแต่ภายในใจเธอเริ่มสับสนขึ้นมาเล็กน้อย ในที่สุดวันหยุดเสาร์นั้นก็มาถึงพลอยตัดสินใจลองตรวจด้วยชุดตรวจครรภ์อย่างลังเลเธอใจเต้นแรงขณะรอผลภาพที่ปรากฏตรงหน้าเธอทำให้พลอยหยุดหายใจ สองขีดผลตรวจบอกว่าท้องจริงๆโลกทั้งใบของพลอยเหมือนหยุดหมุนเธอรู้สึกชาไปทั้งตัวความคิดนับพันพุ่งเข้ามาในหัวใจเธออย่างไร้ทิศทางใครเป็นพ่อของเด็ก จะทำยังไงต่อไปเธอจะบอกใครได้บ้างพลอยล้มตัวนั่งลงที่ขอบเตียงน้ำตาคลอหน่วยแต่เธอไม่รู้ว่าควรจะร้องไห้หรือแค่ตกใจ เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นข้อความจากพีทคนรักที่เธอเพิ่งเลิกราไปได้เพียงสองเดือนเขาทักมาถามไถ่สารทุกข์สุขดิบพลอยมองหน้าจอด้วยความรู้สึกสับสนเขาจะรู้ไหมว่าเธอท้องและถ้าเขารู้เขาจะทำยังไงต่อไป พลอยไม่รู้ว่าคำตอบคืออะไรแต่เธอรู้ว่าชีวิตของเธอจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป หลังจากผลตรวจยืนยันว่าพลอยตั้งครรภ์ความสับสนและความกลัวก็ท่วมท้นขึ้นในใจเธอตอนนี้ความเงียบในห้องเล็กๆของเธอกลับดูอึดอัดเหมือนถูกปิดขังอยู่ในความมืดพลอยนั่งนิ่งอยู่บนเตียงสักพักก่อน จะตัดสินใจลุกขึ้นมาคิดถึงสิ่งที่เธอควรทำต่อไป เธอเดินวนไปวนมาในห้องก่อนจะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาอ่านข้อความของพีทซ้ำไปซ้ำมาใจเธอเต้นแรงและสับสนระหว่างการบอกความจริงกับการเก็บมันไว้เงียบๆแต่ในที่สุดเธอตัดสินใจว่าเธอต้องพูดออกไปไม่ว่าจะยากแค่ไหนก็ตาม พีทเราต้องคุยกันพลอยพิมพ์ข้อความสั้นๆส่งไปโดยไม่ทันได้คิดมาก ไม่นานนักเสียงแจ้งเตือนข้อความดังขึ้นคุยอะไรเหรอพีทตอบกลับมาทันที พลอยสูดลมหายใจลึกก่อนจะพิมพ์ต่อเราตั้งครรภ์ในฉันท้องนิ้วมือเธอสั่นเล็กน้อยขณะที่กดส่งข้อความไปความเงียบที่ตามมาทำให้เธอรู้สึกเหมือนเวลาหยุดเดินเธอนั่งมองโทรศัพท์ด้วยความหวังว่าจะมีคำตอบแต่ข้อความจากพีทก็ยังไม่มา เวลาผ่านไปครู่หนึ่งโทรศัพท์ดังขึ้นพลอยมองที่หน้าจอเห็นชื่อของพีทขึ้นมาบนหน้าจอเธอสูดลมหายใจเข้าออกอีกครั้งก่อนจะกดรับสาย พลอยนี่เรื่องจริงเหรอเสียงของพีทฟังดูตกใจแต่ก็เต็มไปด้วยความสับสน ใช่ฉันตรวจแล้ว มันจริงพลอยพูดเบาๆความรู้สึกกลัวแล่นเข้ามาในใจ แล้วเราจะทำยังไงต่อไป พีทถามอย่างสับสน เราก็เลิกกันไปแล้ว พลอยนี่มันซับซ้อนมาก พลอยนิ่งไปเธอรู้สึกถึงความไม่แน่นอน ในน้ำเสียงของพีทคำถามนี้ทำให้เธอรู้ว่าชีวิตเธอจะไม่ง่ายอีกต่อไปมันไม่ได้เกี่ยวแค่กับตัวเธอเองอีกแล้ว แต่กับสิ่งมีชีวิตเล็กๆในท้องของเธอด้วย ฉันไม่รู้เหมือนกันฉันแค่บอกนาย เพราะคิดว่านายควรรู้ พลอยพูดออกมาด้วยน้ำเสียงสั่นๆ พีทเงียบไปชั่วครู่พลอยฉันต้องการเวลาฉันยังไม่ได้เตรียมใจสำหรับเรื่องนี้ ฉันเข้าใจ พลอยตอบกลับเสียงเบา ฉันก็ต้องการเวลาเหมือนกัน หลังจากวางสายพลอยรู้สึกได้ถึงความหนักหน่วงที่ยังคงอยู่ในใจของเธอไม่มีคำตอบที่ชัดเจน จากพีทและเธอก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของเธอและลูกหรือไม่ วันรุ่งขึ้นพลอยตัดสินใจไปหา แก้ม เพื่อนสนิทที่เป็นแพทย์คนเดียวที่เธอไว้ใจได้หลังจากเล่าเรื่องราวทั้งหมด ให้แก้มฟังแก้มก็มองหน้าพลอยด้วยความห่วงใย แกไม่ต้องกลัวนะพลอยมันอาจจะดูยาก แต่แกไม่ต้องผ่านเรื่องนี้คนเดียวฉันจะอยู่ข้างๆ แกเองแก้มจับมือพลอยแน่นและถ้าแกไม่พร้อมจะบอกพ่อแม่ตอนนี้เราก็หาทางออกไปด้วยกันก่อน พลอยยิ้มออกมาทั้งน้ำตาเพื่อนแท้อย่างแก้มทำให้เธอรู้สึกไม่โดดเดี่ยวอีกต่อไปแม้จะยังไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นอย่างไรแต่เธอรู้สึกว่าเธอมีพลังพอที่จะก้าวต่อไป พลอยตัดสินใจแล้วว่าเธอจะรับผิดชอบต่อชีวิตน้อยๆในท้องของเธอเองแม้จะต้องเผชิญกับความไม่แน่นอนมากมายแต่เธอจะไม่หนีจากความจริงนี้ หลังจากการพูดคุยกับแก้มพลอยรู้สึกมั่นใจขึ้นเล็กน้อยแม้ว่าเธอจะยังไม่รู้ว่าชีวิตของเธอจะเดินไปทางไหนแต่การที่มีคนเข้าใจและยืนเคียงข้างทำให้เธอรู้สึกว่าเธอไม่ต้องแบกรับเรื่องนี้คนเดียว วันต่อมาพลอยกลับไปทำงานด้วยท่าทีปกติแม้ในใจจะเต็มไปด้วยความวิตกกังวลทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัวดูจะดำเนินไปตามปกติแต่ภายในเธอกำลังวุ่นวายพลอยยังไม่ได้บอกครอบครัวเกี่ยวเกี่ยวกับการตั้งครรภ์และทุกครั้งที่คิดถึงเรื่องนี้เธอก็รู้สึกกลัวมากขึ้น ในระหว่างวันพลอยได้รับข้อความจากพีทเขาบอกว่าอยากเจอเธอและคุยกันต่อพลอยตอบตกลงแม้ว่าเธอจะรู้สึกกังวลแต่ก็หวังว่าการเจอกันครั้งนี้จะทำให้ทุกอย่างชัดเจนขึ้น พลอยเดินทางไปพบพีทในร้านกาแฟเล็กๆแห่งหนึ่งบรรยากาศในร้านดูสงบแต่หัวใจของเธอกลับเต้นแรงเมื่อเห็นพีท นั่งรออยู่ที่โต๊ะตรงมุมร้าน เธอเดินเข้าไปนั่งตรงข้ามเขาพีทมองเธอด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความสับสน พลอยฉันคิดเรื่องนี้มาตลอดพีทเริ่มพูดขณะที่มือของเขาถูกจับแน่นรอบถ้วยกาแฟมันเป็นเรื่องใหญ่จริงๆและฉันไม่เคยคิดว่าจะเกิดขึ้นกับเรา ฉันก็ไม่เคยคิดพลอยตอบกลับด้วยเสียงเบาๆเธอพยายามสงบจิตใจไม่ให้หวั่นไหวแต่สายตาของพีทที่ดูเหมือนจะกังวลมากทำให้เธอเริ่มรู้สึกไม่มั่นใจ พีทเงียบไปสักพักก่อนจะพูดต่อฉันอยากจะรับผิดชอบแต่ฉันก็ต้องยอมรับว่าฉันไม่พร้อมฉันยังไม่รู้ว่าจะเป็นพ่อได้ดีหรือเปล่าและฉันกลัวว่าฉันจะทำให้ทุกอย่างแย่ลง คำพูดของพีททำให้พลอยรู้สึกถึงความไม่แน่นอนแต่เธอเข้าใจว่าพีทก็ต้องเผชิญกับความกลัวในแบบของเขาเองเธอพยายามตั้งสติและตอบกลับอย่างใจเย็น ฉันก็กลัวเหมือนกันพีทแต่ฉันคิดว่าเราไม่จำเป็นต้องมีคำตอบทั้งหมดในตอนนี้พลอยพูดพร้อมกับมองไปที่เขาสิ่งที่สำคัญคือเราต้องตัดสินใจว่าจะทำยังไงต่อไปเราสองคนต้องรับผิดชอบต่อสิ่งที่เกิดขึ้นและฉันจะไม่หนีจากมัน พีทมองหน้าพลอยก่อนจะพยักหน้าอย่างช้าๆฉันขอโทษที่ทำให้ทุกอย่างดูซับซ้อนแต่ฉันจะพยายามเต็มที่เพื่อช่วยเธอและลูก การสนทนานี้จบลงด้วยความรู้สึกที่คลายกังวลไปบ้างแม้จะยังไม่แน่ชัดว่าพีทจะเข้ามามีบทบาท ในชีวิตของลูกมากน้อยแค่ไหนแต่พลอยก็รู้สึกได้ถึงความมุ่งมั่นของเขาที่จะไม่ทิ้งเธอ เมื่อกลับมาถึงบ้านพลอยนั่งคิดถึงการตัดสินใจที่สำคัญที่สุด นั่นคือการบอกครอบครัวของเธอ พลอยมีความสนิทสนมกับแม่ของเธอมาก แต่การบอกว่าตัวเองตั้งครรภ์โดยไม่ได้วางแผนทำให้เธอกังวลว่าความผิดหวังจะเกิดขึ้นพลอยตัดสินใจว่าจะบอกความจริงในวันอาทิตย์ที่กำลังจะมาถึงเพราะเป็นวันที่ครอบครัวจะอยู่กันพร้อมหน้า เมื่อถึงวันนั้นพลอยนั่งลงกับแม่ในห้องครัวขณะที่แม่เตรียมอาหารเธอรู้สึกเหมือนมีบางอย่างกดทับที่อกพลอยสูดลมหายใจลึกก่อนจะพูดออกมา แม่หนูมีเรื่องจะบอกพลอยเริ่มต้นด้วยเสียงที่สั่น แม่หยุดมือจากการเตรียมอาหารและหันมามองหน้าพลอยด้วยความสนใจเรื่องอะไรเหรอลูก พลอยกลืนน้ำลายและพยายามรวบรวมความกล้าหนูหนูท้อง ความเงียบในห้องครัวทำให้ทุกอย่างดูหนักหน่วงยิ่งขึ้นแม่ของพลอยจ้องมองเธอด้วยความตกใจไม่ได้พูดอะไรอยู่ครู่หนึ่งก่อนที่จะนั่งลงข้างๆพลอย แม่ขอเวลาหน่อยนะพลอยแม่พูดเบาๆขณะที่พยายามทำความเข้าใจกับสิ่งที่ได้ยิน พลอยมองหน้าแม่ด้วยความกังวลแต่แม่กลับยิ้มออกมาน้อยๆและจับมือเธอแน่นแต่ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นแม่อยู่ข้างๆลูกเสมอ คำพูดนั้นทำให้พลอยรู้สึกโล่งใจน้ำตาคลอหน่วยเธอพยักหน้ารับคำด้วยความขอบคุณรู้สึกว่าต่อจากนี้ไม่ว่าจะยากแค่ไหนเธอก็จะผ่านมันไปได้เพราะมีทั้งแม่เพื่อนและพีทอยู่เคียงข้างหลังจากที่พลอยได้บอกความจริงกับแม่ความรู้สึกของเธอก็เริ่มเบาลงแม้ว่าเรื่องราวทั้งหมดจะยังคงเป็นเรื่องใหญ่และไม่ง่ายที่จะผ่านไปได้แต่การที่ได้รับการยอมรับและกำลังใจจากครอบครัวทำให้เธอมีแรงที่จะก้าวต่อไป วันหนึ่งขณะที่พลอยนั่งอยู่ในห้องทำงานของเธอจู่ๆโทรศัพท์ของเธอก็ดังขึ้นมันเป็นข้อความจากพีท พลอยฉันคิดมาดีแล้วเราควรลองพูดคุยและวางแผนเรื่องลูกกันจริงจังอีกครั้งได้ไหมฉันอยากจะทำทุกอย่างให้ถูกต้องพีทเขียนมาแบบนั้น พลอยอ่านข้อความนั้นซ้ำหลายครั้งเธอรู้สึกได้ว่าพีทกำลังพยายามจริงจังมากขึ้นความตั้งใจของเขาทำให้เธอรู้สึกว่าอาจมีโอกาสให้เขาได้พิสูจน์ตัวเองในฐานะพ่อของลูก เย็นวันนั้นพีทมารับพลอยจากที่ทำงานทั้งสองนั่งคุยกันในร้านอาหารเล็กๆพีทมองหน้าพลอยด้วยแววตาที่จริงจังและเริ่มพูดขึ้น ฉันรู้ว่าฉันทำให้เธอผิดหวังมากแต่ฉันอยากให้เราลองสร้างครอบครัวด้วยกันฉันอาจไม่ใช่ผู้ชายที่ดีที่สุดแต่ฉันจะพยายามให้ดีที่สุดเพื่อเธอและลูก พลอยนิ่งฟังอย่างตั้งใจก่อนจะตอบกลับพีทฉันขอบคุณที่นายอยากจะรับผิดชอบแต่เราต้องแน่ใจว่าเราพร้อมจริงๆมันไม่ใช่แค่เรื่องของเราอีกต่อไปมันเกี่ยวกับชีวิตของเด็กคนหนึ่ง พีทพยักหน้าเห็นด้วยใช่ฉันรู้ดีแต่ฉันไม่อยากให้ลูกของเราเกิดมาในสภาพที่พ่อแม่ไม่พร้อมฉันจะพยายามทำให้ดีที่สุดเริ่มจากวันนี้เป็นต้นไป คำพูดของพีททำให้พลอยรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงในตัวเขาแม้ว่าในอดีตพีทจะไม่ค่อยรับผิดชอบ หรือมีปัญหาในการแสดงความรู้สึกแต่ตอนนี้เขาดูเหมือนเป็นคนที่พร้อมจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง หลังจากการพูดคุยกันยาวนานทั้งสองตัดสินใจว่าพวกเขาจะลองสร้างครอบครัวไปด้วยกัน ทั้งนี้พลอยยังคงรู้สึกกังวลแต่เธอก็พร้อมที่จะให้โอกาสพีท เวลาผ่านไปหลายเดือนพลอยและพีททำตามคำสัญญาที่ให้ไว้ทั้งสองคนค่อยๆเรียนรู้ที่จะปรับตัวเข้าหากันมากขึ้นและเตรียมตัวสำหรับการเป็นพ่อแม่พีทพยายามแสดงความรับผิดชอบและมีส่วนร่วมในทุกขั้นตอนของการตั้งครรภ์แม้ว่าจะไม่ง่ายในบางครั้งแต่ความตั้งใจจริงของเขาทำให้พลอยรู้สึกอุ่นใจมากขึ้น พลอยเริ่มต้นดูแลสุขภาพอย่างเข้มงวดมากขึ้น โดยมีแก้มเป็นเพื่อนที่คอยให้คำแนะนำด้านสุขภาพและการเตรียมตัวสำหรับการเป็นแม่แก้มยังช่วยแนะนำให้พลอยไปเข้าคลาสสำหรับผู้ที่จะเป็นพ่อแม่มือใหม่ซึ่งพีทก็ยินดีที่จะเข้าร่วมด้วย ในขณะที่ครอบครัวของพลอยเริ่มยอมรับและสนับสนุนการตัดสินใจของเธอความรักและความอบอุ่นจากคนรอบข้างทำให้พลอยรู้สึกว่าทุกอย่างเริ่มเข้าที่แม้จะไม่ใช่ชีวิตที่เธอวางแผนไว้ตั้งแต่แรกแต่เธอก็พร้อมจะเผชิญหน้ากับสิ่งใหม่ๆที่จะเกิดขึ้น จนถึงวันที่เธอเข้าสู่เดือนสุดท้ายของการตั้งครรภ์ความตื่นเต้นและความกังวลมากมายรวมตัวกันในใจของพลอยและพีทแต่ทั้งสองคนก็เตรียมตัวมาดีพีทพยายามอยู่เคียงข้างพลอยตลอดเวลา วันที่พลอยต้องไปโรงพยาบาลมาถึงเร็วเกินกว่าที่ทั้งสองคนคาดคิด ขณะที่เธอรู้สึกถึงอาการเจ็บท้องคลอดครั้งแรกพีทรีบพาเธอไปโรงพยาบาลอย่างรวดเร็วขณะนั้นความรู้สึกที่พุ่งเข้ามาคือความกลัวและความตื่นเต้นที่ผสมปนเปกัน ในห้องคลอดพลอยจับมือพีทแน่นน้ำตาคลอเบ้าทั้งความเจ็บปวดและความสุขที่รู้ว่าเธอกำลังจะได้พบหน้าลูกครั้งแรกพีทคอยให้กำลังใจเธออย่างไม่ห่าง ในที่สุดเสียงร้องแรกเกิดของเด็กทารกก็ดังขึ้นเป็นเสียงที่ทำให้ทุกคนในห้องรู้สึกโล่งใจและเต็มไปด้วยความสุขพลอยมองหน้าลูกชายของเธอที่เพิ่งลืมตาดูโลกน้ำตาของเธอไหลออกมาด้วยความรู้สึกที่ไม่สามารถบรรยายได้ เราทำได้แล้วพีทกระซิบข้างๆพลอยด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยนขณะที่เขามองลูกชายตัวน้อยของเขาด้วยความภาคภูมิใจ หลังจากนั้นชีวิตของพลอยและพีทเปลี่ยนไปตลอดกาลพวกเขาเรียนรู้การเป็นพ่อแม่มือใหม่ การอดทนต่อความเหนื่อยล้าและความท้าทายที่มากับการเลี้ยงดูลูกแม้ว่าจะมีบางวันที่ยากลำบากแต่ทั้งสองคนก็รู้ว่าพวกเขาสามารถผ่านมันไปได้ด้วยกัน พลอยยิ้มมองลูกน้อยที่นอนอยู่ในอ้อมแขนของเธอ ความรักที่เธอมีให้กับลูกและความเข้มแข็งที่เธอได้จากการผ่าน ช่วงเวลาที่ยากลำบากทำให้เธอมั่นใจว่าไม่ว่าชีวิตจะพาเธอไปทางไหน เธอจะก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคง พลอยหันมามองพีทที่นั่งอยู่ข้างๆเขายิ้มให้เธอด้วยความอบอุ่นตอนนี้ไม่ใช่แค่เธอคนเดียวอีกต่อไปแต่พวกเขากลายเป็นครอบครัวที่มีทั้งความรักและการสนับสนุนซึ่งกันและกัน แม้ว่าเส้นทางที่ผ่านมาจะเต็มไปด้วยความท้าทายและความกลัวแต่ในที่สุดพลอยก็พบความสุขที่แท้จริงในชีวิตใหม่ที่เธอได้สร้างขึ้นกับคนที่เธอรัก